เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ Ball Su Pizza Cone อร่อยมิดโคนค่ะ
ว้าว มีพิซซ่าโคนด้วย เปล่าที่ชอบกินชีส
ส่วนใหญ่จะเป็น top อ่าเป็น top ชีสทุกเมนูครับแต่ว่าจะอยู่ที่ไส้
top ชีสหมด อ่า
ถ้าตัวเริ่มต้นก็จะเป็นรวม mix มีทั้งผักมีทั้งเนื้อครับมีปูอัดมีแฮมมีไส้กรอก แต่ก็จะมีพริกหวานตัดเลี่ยนหน่อย
อืม
ถ้าคนชอบผักล้วนก็มีครับ พวกเห็ดแชมปิญองสับปะรดข้าวโพดแบบเนี้ยครับ เป็นเต่าชอบผัก หรือพวกเนื้อล้วนก็มีก็เป็นสายชีสเลยเป็นแฮมชีสไส้กรอกเลย
ผักใส่ชีสได้ฮะ
ครับผม
ผักก็ top ชีสอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า top ชีสหมดเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อ เอา charcoal เต่ากินผัก
แต่ถ้าวันนี้ตัวแป้งจะมีเฉพาะเป็นแป้งอ่าเริ่มต้นนะครับ
อ่าได้ได้ได้
ครับผม เป็นเต่าชอบผักนะครับความมีผักได้ครับ
ชอบผัก
เป็นแป้งรูปแบบโคนค่ะอ่าสั่งขึ้นมาเป็นรูปกรวยใช่
อ๋อครับ
ถึงได้ถึงใช้คอนเซปต์ว่าอร่อยมิดโคนนะเพราะต้องกินให้ถึงโคนด้านด้านโคนจะมีไอ้นี่อยู่มี
อ๋อ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
ไม่ได้กินอะไรเลย อ่าแต่ชอบผักก็จะมีเห็ดแชมปิญองค่ะใช่
อ๋อ สับปะรด
มีสับปะรดใช่ค่ะมีสับปะรดมีข้าวโพดแล้วก็พริกหวานค่ะ ใช่ สำหรับลูกค้าที่บางคนเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ก็เลยมีหน้าหลากหลายใช่
อืม
ใช่สามารถเลือกได้เลย ไม่ทานผักไม่ทานหมูอะไรอย่างงี้ใช่ ด้านใต้โคนก็จะใส่ชีสไว้ข้างใต้ด้วยค่ะ มีชีสจะมี top ข้างบนแล้วก็เย็นสุดโคนเลยค่ะเออ แล้วมีชีสใส่ไปข้างในด้วย
อืม
จะอัดไว้ อันนี้จะเป็นไว้ตัดรสค่ะยังมีนิดหน่อยใช่
อ่า เปรี้ยวๆไหมตอนนี้เปรี้ยวหวาน
ใช่ค่ะอ่าออกเปรี้ยวหวานค่ะตัดรสใช่ค่ะแบบว่าเป็นพิซซ่ารสคนไทย
ก็เหมือนซอสหน้าพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็เป็นซอสพิซซ่าค่ะอันนี้เป็นซอสพิซซ่าสูตรทางร้านใช่ แล้วก็ใส่ซอส เข้าไปอย่างนี้ใช่ อ่า แต่ค่ะนี่หนูก็จะคลุกก่อนค่ะแต่ว่าไส้ต้องเอาไปผัดก่อน
อืม
ใช่ ใช่ตามหนูไปผัดที่เตาได้เลยค่ะ
ขั้นตอนเยอะนะต้องใจเย็น
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใจเย็นทั้งกาแฟและพิซซ่าโคน
ใช่ค่ะเลยแบบว่าสัญลักษณ์เป็นรูปเต่า
คือกาแฟก็สั่งเช้ากินบ่าย
พิซซ่าสั่งเช้ากินเย็นนะ
โอ้โหกินเย็นเลย
ได้กินเย็น อืมแล้วก็จะ top อันนี้แล้วก็โปะด้วยชีสข้างบนค่ะ อืม แล้วก็จะใส่ลงไปเลย
แน่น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 ่
ใช
แน่นแน่นไม่เกรงใจใคร
ใช่แน่นๆไม่เกรงใจค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเตาอบกัน จะแน่นหนักหน่อย อ่า อ่าชีสก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ Ball Su Pizza Cone อร่อยมิดโคนค่ะ
ว้าว